โบราณเพิ่นบอกว่าคันสิยกของหนัก
ฮะ
ให้ยุมหูขี้ไหม เอาแม่นตัว
<laughs> ยุมฮุคีคือยังไงย่าคืออะไรนะฮะ
ให้ เอาซา <laughs> เอาซาเอาซาลุกขึ้นมาพอแล้ว
เอา อ๋ <laughs> อย่าสวัสดีครับ <laughs> ย่าเราไม่ได้ทำอาหารกันนานแค่ไหนแล้วประมาณ2
ดีค่ะ
ปีปะ
2 ปีแล้วล่ะลูก
เรานั่งทำกันตรงนู้นเนาะ
ตอนนั้นเขานั่งอยู่หัน
วันนี้จะให้ย่าสอนทำอีกสัก1เมนู2เมนู
จ้ะ
โอเคไหมฮะและย่าจะสอนอะไรครับเมนูอีสาน
โอเค แกงไก่ใส่เส้นร่อนนี่
เส้นร่อนคืออะไรย่า
เส้นร่อนวุ้นเส้นนั่น
อ๋อเริ่ม
ก่อไฟเลย
อุ้ยมันจะไม่แตกใช่ไหมย่า
แต่กระทิมตัว
<laughs> แกงไก่ใส่เส้นร่อนเราใช้ไก่อะไรอะย่าไก่บ้านหรือว่าไก่ตลาดไก่บ้านใช่
ใกล้บ้าน เอาไก่เลย
เราใช้เยอะไหมครับหรือว่าแค่นี้ก็พอละ
ใช้หลายๆกระติดไว้ลูก
ครั้งนี้คือแกงเนาะแกงใช่ไหมย่ามันเป็นแกงน้ำมันจะเยอะอยู่ใช่ไหมครับย่า
แกง บ่เยอะปานใดดิลูกแม่พาเฮ็ดเพราะอุจุแม่
อ๋อเหมือนเดิมพออุจุ
มันจังได้คุยกิน
<laughs> จำได้พออุจุ น้ำเสมอเสมอเนื้อ
คันมันลวกน้ำบ่แซ่บเด้แกงเส้นร่อน
ใช่ไหมฮะ ย่าทานพอยังอ่ะ พอไหมครับ
ใส่อีกโลดลูก ช่วงเขาสิเฮ็ดอีหยังแต่งเคียงแล้วก็สิบกไปเบียไปล้างมือบัด
ได้ครับ
ล้างมือแล้วมาซอยหัวจิงไข่
อะไรนะย่า
หัวจิงไข่
หัวอะไรนะ
หัวจิงไข่
<laughs> หัวอะไรนะย่า
หัวจิงไข่
หัวคือหัวอะไรฮะ
หัวตะไคร้
อ๋ออ๋อ หัวชิงไข่ ล้าง
เคียงมาพี่แต่ว่าไก่เฮาวันคั่วดิลูกต้องคั่วไก่ซะก่อนนี้จังมาแต่งเคียงพอแต่งเคียงแล้วก็ขวดใส่หม้อเลย
ใช่ไหมฮะ
ไปคั่วไก่ซะก่อน
ไก่อะไร
ไก่อยู่ใส่
นี่ครับนี่ครับ
นั่นล่ะ
ก็คือทำ
ล้างไก่ซะก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ล้างแล้วก็ตัดขามันถิ่มตัดหัวมันถิ่ม คั่วอยู่นี่ก็ได้
เครื่องในไก่
เดี๋ยวน้ำใส่ล้างได้ลูก
อ๋อครับ
เทน้ำใส่เลย
ตัดประมาณไหนอะย่า
ฟันโปกลงฟัน
ย่าระวัง
ถิ่มเอาเลย
<laughs>
<laughs> บ่ได้คักปานนั้นดอกเบี้ย
อ๋อ
ดึกลงพุ่นลูกดึกทิ่ม
เอาทิ้งเลย ทิ้งเลยเหรอย่า
เอาทิ่มเลย <laughs> เอาวัน
ไป <laughs> นึกว่าจะเอาไว้ทำอะไรย่า
บ่ทำดอกตัดนี่ตัดนี่ทิ่มมันกินได้ดอกลูก
อ๋อ ฉีกเลยใช่ไหมย่าอันนี้ไม่ต้องหั่นเนาะ
สี กแล้วก็
เฮ้ย
นั่นล่ะ
ออกง่ายจัง อันนี้ต้องหั่นหรือว่า
หั่นอีกลูกต้องสีก
งั้นเดี๋ยวผมฉีกไปก่อนนะ
สีกไว้ก่อน
เฮ้ยฉีกง่ายมากปึ๊บ
ลูกเราตาปลายมัน
คือต้องตำแหน่งตรงประมาณตรงนี้ถึงจะคมอ๋อโอ้ยเข้าปาก
นั่น
อือหือ
เฮ็ดแล้วแล้วเอาใส่หม้อเลยลูก หม้อเฮาสิแกง
อ่า
เอาใส่หม้อ
แกงนี้มันจะออกรสชาติยังไงครับเหมือนอ่อมไหมครับ
คล้ายๆอ้อมแต่สิกินบ่คือเก่าบ่คือกัน ไปบัดเตรียมตัว
เรียบร้อย
ล้างเคียงแล้วสั่น ซอยหัวจิงไข่
แล้วหัวคิงไค แปลว่าตะไคร้ อันนี้ก็ต้องเอาไปคั่วก่อนไหมย่าหรือว่า
เออไปคั่วซะก่อน เก่งแล้วบัด
อะไรต่อครับ
เอาพริกมาใส่
พริกนี่อยู่ทุกเมนู หนูว่าประมาณ
ใส่ลงไปใส่อีก พอ
ประมาณนี้ใช่ไหม
ส่ำนั้นพอแล้วพอแล้วตำจักหน่อยแล้วเราก็ลูกก็ปอกอันนี้ใส่บัด ปอกหอมปอกกระเทียม
แต่หอมเท่าที่หนูสังเกตเวลาทำก็คือจะเอาไว้ท้ายสุดเลยใช่ไหมครับ
บ่เดะ ใส่น้ำลงนี่เลยแล้วเราก็ไปคั่วไฟ
อ๋อเหมือนเดิมแต่เครื่องเดียวกับคล้ายๆอ่อมเลยนะย่า
เอ้ยเคียงตัวเดียวกัน
ใช่ไหมแต่ว่าใส่กระเทียมไหมครับอันนี้
ใส่
อ่ะอันนี้ก็ใส่เหมือนกันใช่ไหม
คือกัน
เรายังไม่ใส่ใช่ไหมย่า
บ่ตำอันนี้ให้มันแหลกจักหน่อยก่อน
อืม วิถีชีวิตของย่า แต่จริงๆอยากให้ย่าสอนเมนูอื่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าอาหารอีสานมีอะไรอีกนอกจากที่ย่าเคยสอนไปแล้วครั้งที่แล้วมีหมก มีอ่อม
นึ่งปลาบ่
อ่าใช่
นึ่งปลา
นึ่งนึ่งหมกบาซิลเออส้มตำแล้วก็อ่อมอ่ะครั้งที่แล้วสามอย่าง
เอาละติลูก
นะครับ
ปอกกระเทียมใส่
ทีนี้ก็ใช้ หอมหรือกระเทียมย่า
กระเทียม
อ่ะกระเทียมก่อนเนาะ
หอมเอากระเทียมก่อน
เหลาตอกใช่ไหมย่านี่
แล้วตอก
ธรรมชาติสุดๆมดแดง อ๋อก็คือคั่วเหมือนเดิม
เหมือนเดิมลูก
อืม ชอบหม้อนี้มาก ดูดิ ก็ยังอยู่ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ไว้แต่พ่อเกิดขึ้นมาเห็นโลดเด้หม้อน้อยนี่
<laughs>
<laughs> มันโดดแล้ว
อ่ะแล้วเราก็ปรุงใช่ไหมครับ
ปรุงมันลูก
เอ๊บ น้ำปลาร้า
นั่นลูก
อ๋อ
สั่นซะก่อนนะระวังเด้อยามสั่นเด่นออกเด้ จับ
<laughs> อันนี้ย่าซื้อแถวนี้ใช่ไหมครับหรือว่าย่าทำเอง
ต้มเองอันนี้
อ๋อต้อง
เอาสักพี่หนึ่ง
ทัพพีหนึ่ง ครั้งที่แล้วที่ใส่จำได้ว่าเป็นช้อนอันเล็กก็เลยเป็นสองช้อน
เอาอันนี้ลูก
อีกนิดไหม
พอแล้วลูก เสียวอีกอยู่บ่แม่ย่านมันเค็ม
อ๋อเหรอมันจะเค็มใช่ไหม
น้ำปลาจักหน่อยลูก ปลาแล้วก็ผงชูรสนำเข้าไปเลย เอาพอแล้วลูก
เดี๋ยวเค็มใช่ไหมย่า
มันสิเค็ม
เพราะว่ามันก็มีเกลืออยู่ด้วยเนาะ
แม่น
เครื่องปรุงไม่มีอะไรน้ำปลาร้าน้ำปลาเกลือจบใช่ไหมฮะ
เท่านั้นลูกผงชูรสลูก
ผงชูรสนี่ไงอันนี้หนูว่าจะใส่เท่าเกลือ
โอ้ เอาพอแล้วลูก <laughs> พอแล้วแม่ว่า
<laughs> ฮะทุกทีอะทำทีไรฮะทุกที
เอาสีกใบมะกรูดใส่ไปคั่วไฟ
อ้าวมะกรูดใช่เหมือนเดิมเลย ใส่เยอะไหมย่าใบมะกรูด
แล้ว 4-5 ใบก็พอสีกเครื่องอ่ะลูก ลูกเอาวุ้นเส้นแช่น้ำไว้บัด สติกเกอร์มันออก เดี๋ยวหักเด้อคันบ่ระวัง
ปะ
โบราณเพิ่นบอกว่าคันสิยกของหนัก
ฮะ
ให้ยุ่มหูขี่ไหม
<laughs>
เอาแม่นตัว
ยุมฮุคีคือยังไงย่ะคือ
ให้เอากระเก่งตัวนี่ยุ่มหูขี่เออ
อ๋อเก่ง เก่งตูดเหรอ
เก่งตูดแม่นมันสิ
เอาใหม่
ไม่เอา อีหลีลองลอง <laughs> กึ่งแขนกึ่งทุแนวไหมลูก
เก่งก่อน
บ่แม่นเบ่งนี่เก่ง <laughs> พอแล้ว คนซะที คนให้มันเข้ากัน
แบบนี้เราต้องหมักไว้ไหมย่า
บ่มักดอกลูก
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
บ่ต้องเลย
แค่นี้ก็น่ากินแล้ว หนึ่งสองสามเริ่ม หนูปิดไปนะย่าหรือว่าต้องคนก่อนฮะ
คันเอาฝาปิดไว้น้ำฝาหม้อไหลลงบัดมันสิบ่หอม
อ๋อมันจะไม่แห้งใช่ไหมฮะ
มันสิบ่แซ่บต้องเปิดไว้
เอา นึกว่าจะให้น้ำ
บ่ ยามเฮานั่น
<laughs> เราอ๋อเราค่อยปิดตอนใส่น้ำไปแล้วใช่ไหมย่าอ๋อโอเค
แม่น ให้มันหอม ลูกบ่ไปเอาโจมาถ้าใส่น้ำถ้าใส่นี่แหม
อะไรอีกฮะโจ
โจ
อ๋อ
<laughs> เบียร์ แห้งไปลูกคันแห้งก็สิได้เอาน้ำใส่
แห้งแล้วย่า
แห้งแล้ว
ในข้างล่างยังมีน้ำอยู่นิดนิดนึงอ่ะย่าเป็นไรปะหรือว่าให้แห้งไปเลยครับ
ซั่วลูกย่างไปเอาน้ำมามันก็สิบกพอดี
อ๋อ บก
มันบก
มันบก
มันก็สิบกพอดีไปลูกมันสิไหม้บัดไปเอาน้ำ
เอาจอกมาโอเค มันเป็นสูตรใช่ไหม มันต้องหยุ่มไว้ ย่าใส่เยอะไหมครับ
เอาใส่เทลงโลดลูกเทลงเอามาอีก
อ๋อถ้าเกิดว่าน้ำเยอะไปไก่ก็จะไม่เปื่อยใช่ไหม
น้ำเยอะน่ะล่ะไก่สิเปื่อยเฮาก็สิต้มไว้เฮาก็มาเตรียมผักเด้บัดนี้
อ๋อ
<laughs> มาแม่จับซอย มานี่
อ่ะย่า เออ <laughs> ขนาดจับขนาดนี้
ปันขาควายเนาะเฮา ปันขาควายเอาบัดลูก เอาใส่ถ้วยไว้
ถ้วยมีเท่านี้ใช่ไหมย่า
นั่นได้ถ้วยใบนึง
เราจะมีผักอะไรบ้างครับ
มีผักชีผักบัวผักหอม
อ๋อโอเคแค่นี้เหรอย่า
ปาดหาก เท่านั้นล่ะก็อันนี้
อ๋อ
ปาดหากมันสักวัดลูกยังเอาลงล่าง มีมีดประมาณนี้โอเค
เพราะเราจะใช้แค่
ปาดหากมันถิ่มก่อนลูก เอาลงล่างซะก่อน มีดใหญ่คือเบียร์วายอีหลี
ใช่มัน โอ้ย
เอาลงเลยบาด
หอมอ่ะ
เบี้ยแล้วล่ะแม่ว่า
ก็คือไม่ต้องนานใช่ไหมย่าก็คือประมาณนี้เลย
บ่ดีมันสุกแล้วมันไก่น้อยพร้อมแม่ลูกเอา ไปใส่วุ้นเส้นก็เอาลง
ปั๊บ
วุ้นเส้นก็ลงพร้อมกันเลย
เราต้องคนไหมย่าเวลาเราใส่ผักลงไป
เออเอาผักเอาวุ้นเส้นลงกับคน
เอาเส้นลง
เออ
หมดเลยนะย่า
กดเลย ให้มันกระโดดน้ำเอาฝาปิดไว้ซะลูกบัดแตะลงให้มันได้
ใช่ไหม
น้ำท่วมซะแล้วก็ ถ้าซีมอย่างเดียวบัด
บริษัทดีตรงที่แบบไม่ต้องคนเลยเหมือนกดๆให้โดนน้ำแล้วก็
เออ อาหันฝาปิดไว้มันหอม
ให้มันหม
เออ มันหอมมันก็สิหอมสิอ่อนสิเปื่อยจังสินะ
อ๋อ ให้มันหม อันนี้พริกนี่ใส่ไหมย่า
พริกโดดบ่ลูก6-7 หน่วยเนี่ยหามีผู้มัก
ก็คือใส่เข้าไปเลยใช่ไหม
เออทิ่มเข้าไปลงไปได้หันเลย
อ๋อผมขอสีส้มด้วยแล้วกันชอบสีส้ม
คันผักยุบแล้วลูกก็ซีมเลยดินี่
เลือกสีพริก ได้ครับ
มาทิ่มลงเลย เออทิ่มลงเลยเอาซีมลูกบัด คนเราซีม เออ ซีมบัดวุ้นเส้นเฮามัน
ซีมต้องซีมด้วยนะ
ซีมเพราะว่าคันบ่ซีมมันบ่ฮู้จัก เอาซีมลูกซีมคนให้มันได้เราซีมบัด วุ้นเส้นเฮามันสิเปื่อยโพดมันบ่แซ่บ เป็นได
รสชาติมันต้องเป็นยังไงครับย่า
กัน
ต้องให้ย่าชิมอ่ะเพราะหนูไม่รู้อะ รสชาติแรก มันควรจะเป็นยังไง
มันจางลูกออกมา
ใช่ไหมมันจาง
เอาน้ำปลามาเอาเกลือมานำ
เพราะว่าเราใส่วุ้นเส้นเยอะใช่ไหมอ่ะ
เออ พ
<laughs>
อแล้ว เอาแล้วเหรอดิลูกนี่ แล้ว
เออไม่ต้องชิมเลยคือใส่แล้วย่ารู้เลยใช่ไหมก็เค็มแค่ไหน
แม่ก็คิดว่ามันสิพอดีแล้ว เอาลูกซีเบิ่งหั่นเอามันแตกต่างกับวังหันบ่ ดู แตกต่างบ่ลูก
แตกต่างดีนะครับ
เออเอาโปกซะติ
แล้วก็ลงเลยเพราะอย่า
ปงเลย
ปงมาโอเคปงอันนี้เข้าใจ
ปง
แต่ว่าร้อน
ผ้าอยู่ใส่บัดเอา เออ คันเฮาเอาไว้โดนหลายมันก็อืด
เซียนเบียร์ เสร็จแล้วครับเมนูนี้อะไรนะแกงไก่
เอา ตำแจ่ว
อ่าเอาอันนี้เอาต้องคั่วก่อนใช่ไหมย่า
เออขั่วบักพริก
อ๋อแต่คือมันต้องสุกก่อนแล้วเราค่อยตำใช่ไหมย่า
เออมันสุกซะก่อน ซั่วเฮาแล้วได้ไฟเฮาสิยุบก่อนบ่ ไปขั่วเลยลูกเอาน้ำหยอดจักหน่อยเด้อ
พอไหมฮะ ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนทำเหมือนกันไหมต้องคือใส่น้ำก่อนให้มันสุกใช่ไหมย่า
ให้มันสุกลูก
อืม เราใส่อะไรบ้างครับหรือว่ามีแค่นี้เลยอะ
มีเท่านั้นมีแต่บักนาวบัดเฮาปรุงก็ใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาใส่น้ำบักนาวใส่ผงชูรสเท่านั้นล่ะลูก
เหมือน มีที่แปลกแตกต่างก็คือมีมะนาวเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมอะ
แม่นมีบักนาวเพิ่ม เบียร์น้ำบกแล้วบ่
บกแล้วย่าบกอะไรนะย่าแห้งเหรอ
เออ
บกครับบกแล้วครับ
เออค่อยขั่วอยู่หั่นล่ะบัดให้มันหอม เออพอ
อ๋อแห้งแล้วบกแล้ว
เออให้มันแตกตะปอดแตะแปะก่อน
อะไรนะฮะ
เอาซะติ
คืออะไรนะฮะ
เอาซะ <laughs> เอาซะเอาซะลุกขึ้นมาพอแล้ว
เอา อ๋อ
<laughs>
เอาก็ เอ๊ะก็ให้ทำอะไรนะ ตำก่อนใช่ไหมยังไม่ต้อง
ตำเลย ตำให้มันแหลกๆเดี๋ยวมาเฮ็ดลำบากลำบนอีหลีเดะ <laughs>
อันนี้บักพริกแหลก
เออเอาฝานบักม่วงใส่บัด เอาอีกจักหน่อยก็พอ ปรุงเลยบัดคือว่าทันใส่
อ๋อ
ใส่เลยแล้วแต่ลูกพอใจเอาจัง มันหน่อยโพดเด้เรานั่น
เอาละ
<laughs> เออนั่น
อืม
เอาหั่น
นัว
ปลาน้ำปลาช้อนหนึ่ง
น้ำปลาช้อนหนึ่ง
<coughs> น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกเท่าไหร่ยาสอง
น้ำปลาแดกก็ส่ำกันนี่ล่ะ เอา
แต่ ไม่ใช้น้ำปลาร้าอันของย่าเหรอ
อันนั้นถ้าใส่แกงใส่หยัง
อ๋อแต่ปลาร้าแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
บ่เขย่าขวดบ่
แต่ย่าลองกินแล้วใช่ไหมถ้าตำแจ่วอร่อยใช่ไหม
กินแล้ว
อันนี้ใส่เท่าไหร่ครับ
เอาใส่ช้อนหนึ่งคือกัน พอ
อุ้ยข้นมากเลย
เออเอา
ก็คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ส่ำนี้ล่ะตำแจ่ว
ว้าว
ส่ำนี้ล่ะง่ายๆ
ง่ายๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆก่อไฟยาก
ยามน้ำก่อไฟล่ะแม่ว่า
<laughs> ชอบที่สุดหนูชอบที่สุดคือผักเลย กับ เวลายาสอนจะชอบที่สุดแบบผักกินอร่อยนะย่าแบบบางทีแบบไม่ต้องกินเนื้อเลย
เออ
แต่กินเนื้อดีกว่าวันนี้
เป็นเนื้อเข้าไป
แต่น้ำก็ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะ
ประมาณนี้ลูกคันเฮาอยากให้หน่อยกว่านี้
ไม่ได้
มันก็เฮ็ดบ่ได้มันอืดแหม คันน้ำหลายมันบ่แซ่บบัดนี้
เขาก็ต้องบอกอร่อยนะสูตรเขาอะ <laughs> ให้ยากินให้ดูก่อน
วุ้นเส้นเฮา
ก็ คุยเลยใช่ไหมอ่ะ
คุยแล้ว เอ้ยแซ่บอยู่
อืม ยังไม่ทันเคี้ยวเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกหนูหยอกหนูหยอก อืม
เป็นไง
ปลาร้าคือดีแล้ว
บ่แซ่บก็สิได้ว่าตัวเจ้าของเฮ็ดเนาะ
เนาะ
เฮ็ดจั่งใด จ้ำเบิ่งดูแจ่ว
คนอีสานกินง่ายนะแบบเนี่ยไม่มีมะนาวมะม่วงก็ได้
นั่นแซ่บอยู่แม่ว่า แต่เว้าเพิ่นว่าบ่นัวปานใดเนาะเวียเนาะ เฮาใส่ปลาแดกหน่อยโพด
ใช่ไหมฮะ
กับใส่วุ้นเส้นหลายโพด
แต่ก็อร่อยนะย่าหนูก็แบบ ไม่เคยกินอ่ะอันนี้ก็ไม่เคยกินปกติมาบ้านย่าก็กินแต่แจ่วไหม
จ้ำแต่แจ่ว
<laughs> แจ่วปลาไก่ย่าง
เออ
ถ้าใครนะครับอยากทำเมนูนี้ก็สามารถทำตามได้เลยครับทำง่ายๆครับก่อไฟยากนิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยวผมกลับไปทำให้ป๊าป๊าทานที่กรุงเทพแล้วดูว่าป๊าป๊าจะชอบไหม สูตรย่าฝีมือเบียร์พคินขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ครั้งหน้าเราทำเมนูอะไรดีเดี๋ยวให้เขาติดตามดีกว่าเนาะย่าเนาะ
ค่อยติดตามไป
ย่า เมนู มีเมนูอะไรที่ย่าอยากสอนอีกไหม
ลูกแม่จะสอนให้ลูกเฮ็ดหมกกบ
หมก กบ
หมกกบใส่หมากกล้วย
หมากกล้วย
เออ
หมากกล้วยก็คือ
กล้วยดิบแหม
กล้วยอ๋อโอเค
เอามาฝานตำด้วยกันกับกบ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับอะไรนะย่าหมกกบ
หมกกบ
ใส่หมากกล้วย
ให้มากล้วย
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับย่าขอบคุณครับ
ค่ะ